สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนมื้อนี้ข่อยมาซื้อตั๋วเครื่องบินทั้งหมดห้าใบ เราจะมาขึ้นเครื่องบินกันที่สีดา โคราช <laughs> อ่าขึ้นเครื่องนะครับอ่าตั๋วใบละร้อยห้าสิบบาทนะเขาจะให้กาแฟคนละแก้วนะร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยว
เด็กน้อยร้อยหนึ่ง
ฮะ เด็กน้อยร้อยหนึ่ง
เพิ่นแถมกาแฟให้
มันแถมกาแฟให้
บ่ได้ซื้อกาแฟเนี่ย
อ่า กาแฟเบอร์คือ
รวมกับตัวเครื่องบินเลย
เออลงมาตัวเครื่องบิน
อืม
เครื่องบินสีดาไปเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบินกันครับ นี่ครับเครื่องบินสีดาครับพี่น้อง
เลี้ยงแม่นี่
เดี๋ยววันนี้จะขึ้นทั้งครอบครัวเลย มีน้ำตาล
เลี้ยงวันเกิดแม่เลี้ยงวันเกิดแม่พอดี
ยังเขาเกิดแม่พอดี
เออ
เดี๋ยวถือไปก่อนเดี๋ยวไปกินข้างเครื่อง
เออ
แม่ก็พ่อคุณพ่อที่คุณ
เรียกวันเกิดเรียกวันเกิดพอดีมื้อนี้วันเกิดแม่
ไปเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องบินลำนี้กันครับพี่น้อง ข้างบนคอยได้ยินเสียงเขาเปิดแอร์อยู่
นี่เขามีมัดโอ้ อยู่ครับมันแห้ง
พอดีวันเกิดแม่ด้วย มืออื่นนะให้พรแม่นะเด้อมืออื่นวันเกิด เปิดประตูรอแล้ว ขึ้นไปเลยมาเราจะเข้าประตูเครื่องบินแล้วครับ แบบมันเหมือนของจริงมากๆเลยอะตามมาไหนกัปตันอยู่ไหนข้างในอ่ามาขึ้นเครื่องอันนี้ห้าคนแอร์โฮสเตสแอร์โฮสเตสโอ้โห ดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆมีเพลงฟังด้วย
คนหลอกกัปตันกัปตันข้างในไทยลูกใหญ่
เหมือนของจริงเลยอะ
นี่ตรงกลางนะของจริง
เออ
ของจริง
นั่งนั่งน้ำตาลนั่ง
ตัวลาของ
มาดูห้องกัปตันมาดูห้องกัปตัน
อ่าพ่อกับแม่เมียขาแล้ว
โอ้โห
นี่มองถ่ายรูปด้วย
ห้องกัปตัน
เออ
น้ำตาลมาขับเครื่องบินแล้ว
เออพวกเขาเงาพ่อกับตันถ่ายรูปได้สบาย
ขึ้นไปถอดรองเท้าถอดรองเท้าไว้ก่อนแล้วขึ้นตรงนี้นู่นนู่นหนูไปขับ ตรงโน้นฝั่งโน้นมีขับ
อันนี้ชาชาเย็นชาเขียวชาเขียว
หนูอยากนั่ง
กาแฟของ
นั่งตรงไหน
อยากนั่งตรงนี้
กาแฟของเขาพ่อ
เอาหนูไม่ขับเครื่องบินก่อนเหรอ
มามาออกมา
อ่าออกมา
บอกให้ลูก
ลูกไม่อยากขับเครื่องบินพี่น้อง
สวยสวยสวย
เออ ห้องกัปตัน
ครับตันครับครับแล้วมา
มา
พ่อขับเครื่องบินไหมอ่ะ
อืมเออ <laughs> ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปตอนเนี้ยไหม
ถอดแมสมา
ข้างหลังไปดูได้ไหม
ถอดแมสได้หมดได้หมดเลยเขาบอกไป
ไปดูได้
ยกช่องนู้นถ่ายได้ไหมไป
เที่ยว
เดี๋ยวห้องไปดูอีกห้องนึงครับพี่น้อง
เอา
เหมือนบรรยากาศจริงเลยเดี๋ยวให้พ่อแม่นั่งฐานนี่ก่อนเดี๋ยวให้พ่อกับแม่นั่งฐานนี่ก่อน
มึงจะจือไป ก็แม่กับที่ไป แม่กับที่ไป
กาแฟ
กินเลยกินเลย
เออ
เอากาแฟแก้วหนึ่งเด้อ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
ว้าว บรรยากาศ
ว้าว
โอ้บรรยากาศเว้ย
บรรยากาศ มีแอร์
นี่
แอร์เย็นเจี๊ยบ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะได้ขึ้นเครื่องบิน
ตอนแรกในชีวิตได้ขึ้นเครื่องบินนะ น้ำตาลมาดู องค์นี้ชื่อ
ใครเนี่ย
ใคร
เคารพก่อนลูกพระราชา
ใช่พระราชาไหมอ้าวเจอพระราชาทำยังไง
กราบลูกกราบ
อ่าทำยังไงพระราชา
เออเจอพระราชาทำยังไง
เทวราชาเจ้าสายบัวสายบัว
หนึ่งสองสาม เออเจอพระราชา
สอนพ่อด้วย
นะ
นะ
ด้านหลังไทยบ่ได้นะพี่น้องเพิ่นบ่ให้ไทยแต่ว่าสามารถไปเยี่ยมชมได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โซนพิพิธภัณฑ์
โซนพิพิธภัณฑ์
อ๋อพิพิธภัณฑ์
พุ่นละพุ่นละพุ่นเฮ็ดบุญไว้นั่นเห็นบ่
อ๋อ จะเป็นโซนพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่เสียดายที่ไทยให้พี่น้องเมืองบ่ได้เนาะ แต่เดี๋ยวคอยจะเข้าไปเยี่ยมชมกันนะ โอเคนะ ประมาณนี้ใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับอยู่ที่สีดานะ
เขาไปไหนที่ซื้อกันบ่ล่างเขาเขาไปไหนซื้อ
อยู่ที่สีดาโคราชนะครับ มานั่งเครื่องบินเล่นกัน ไปเดี๋ยวคอยเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ก่อนนะ บ๊ายบาย